อุ้ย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 ไอ้ควยเอ้ย อุ้ยหาสังเกตว่า อุ้ยมันหาที่สังเกตอะโหดูดิโจมตีไงวะเนี่ย โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ คลิปนี้ผมก็ทำการฟาร์มจนถึงเวล800เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมโคตรเร็วอ่ะโอ้ เร็วเกินอ่ะครับ คลิปนี้ก็จัดไปยาวๆเลยนะครับ300ติด แล้ว stat ผมนะครับนะ เนี่ย ค่า Devil Fruit เอ๊ะนั่นแหละค่า Devil Fruit เต็มตันแล้วนะครับนะ defense ก็633นะครับ อัพมานิดหน่อย melee เท่าเดิมนะครับซอสก็เพิ่มมาเป็น4อันนี้ก็3ดาบโซโลที่ผมสอน ไม่เชิงสอนดิที่ผมไปหามาคลิปที่แล้วนะครับ ไปละกูไม่อยู่ละโอเค สำหรับ คราวนี้เราก็จะออกไปท่องโลกกว้างกันนะครับ เราจะไปเกาะท้องฟ้า ที่อยู่ตรง ข้างบนของเกาะอาราบัสตานะครับ ไหนนะอยู่ไหนเนาะ ต้องขึ้นไปตรงนี้นะครับ นั่นไงข้างบนตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเราต้องนั่งเรือเพื่อไปโอ้มีมังกรบินมา โอ้หวัดดีมังกรน้อย หวัดดีกิ้งก่ามีปัญหาอะไรไหม ไม่ใช่กิ้งก่าดิ ถ้าเป็นมังกรที่เป็นยาวๆแบบนี้เขาต้องเรียกว่า ไอ้ไส้เดือน <laughs> ไปดีกว่าไม่เสียเวลาละ ทำการซื้อเรือแล้วไปที่หลังเกาะอาราบัสตา แล้วเกาะท้องฟ้าก็เป็นเกาะที่ผมได้ทำการขึ้นไปเพื่อซื้อฮาคิสังเกตนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมฟาร์มอยู่ในระหว่างเวล500ถึง600นะครับ มันมีไอ้พวกที่มันชอบแกล้งผมมา กระทืบผมไอ้พวกที่อยู่ดีมันก็มา ฆ่าคนตอนฟาร์มอันนั้นโคตรเกลียดเลย มันจะมีประเภทนี้ผมรู้เลยไอ้พวกที่ฆ่าคนตอนฟาร์มต้องเป็นคนไทย ว่าคนอื่น มันคงไม่มาฆ่าด้วยเหตุผลไร้สาระหรอกครับ ต้องเป็นคนไทยชัวร์ๆ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงตรงนี้แล้ว แล้วก็กระโดดขึ้นไปหาหมาชิบะกันเลย แล้วก็ขอให้เขา พาเราขึ้นไปส่ง อ๋อ แล้วก็กระโดดไปเลยนะครับ ก็อดเอเนลอาละวาด หรือคนใช้ผลสายฟ้าก็ไม่รู้นะครับ โอเค แดส อุ้ย ตก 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 ชิปให้แกโปะหมด เว้ยละ เว้ย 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 แดส แดด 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 มาถึงตรงนี้จึงได้นะ มา ขึ้นไปใหม่นะครับ ยุ่งยากจริงๆ ขึ้นไปเลย บุกเกาะท้องฟ้า บุกเกาะท้องฟ้านี้ผมจะไม่ตัดคลิปเลยนะครับ โอเค ถึงโดยสวัสดิภาพ แดชผมโอเค แล้วแค่ตรงนั้นแล้วก็ ขึ้นได้แล้วสินะ โอเค ขึ้นได้สักที โอเค มาถึงตรงนี้แล้วครับ เราก็พุ่งขึ้นไปเกาะท้องฟ้าเลยดีกว่า แดชผมโอเค ก่อนอื่นเราต้องไป save ก่อนนะครับ save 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 อุ้ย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 ไอ้ ควยเอ้ย กะว่าจะไม่ตัดคลิป กูตัดคลิปเลยดีกว่า เอ้า ตัดเลย โอเค เราต้องขึ้นไปให้ได้ เย้ เฮ้ย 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 แดด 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 ตกอีกแล้ว เอาใหม่ พักไว้สักครู่ โอ้ แล้วก็โดด แดด โอเค แล้วมาถึงที่ save spawn แล้ว รีบ save เลย โอเค โอ้ โอ้ โอ้เยี่ยม no no กูจะ delete ทำไมล่ะ โอ้ หา quest แรกทำ quest ลากมอนเหรอ ไม่ได้ทำนานแล้วนะเนี่ย มา มาเลย มา มังกรกับสายฟ้ามาปะทะอะไรกันเยอะกันแยะวะ พวกกระจอกถอยไปดิ มึงจะมาสู้กับกูเนี่ยนะ กูรีวิวฟุตเต็มนะเว้ย กระจอกทั้งนั้นตายห่าหมดเลย บาสุก้าอัด ปิดฉากเลยแล้วกัน ช้าก็ช้าถอยไปดิ โอเค เดี๋ยวเราไปลองไฟกับ เอเนลกันเลยดีกว่า มาที่เกาะอีกทีแรกเราต้องไปไฟกับบอสก่อนนะครับ ว่า มั่นใจว่าเราสามารถเอาชนะบอสตัวนั้นได้หรือเปล่า แล้วเอเนลมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย นั่นไง เลเวล900นี่น่าจะเป็นเอเนลนะเนี่ยกองเนี่ย ผมเหลืองๆเอเนลแต่ผมมันไม่ฟูแล้วใส่นักชุดนักเรียนนะ อุ้ยฮาคิสังเกตว่ะ อุ้ยมันฮาคิสังเกตอะโหดูดิจะโจมตีไงวะเนี่ย กูก็มีฮาคิสังเกตอะ นี่ อุ้ย โหดนะเนี่ย วาร์ปวาร์ปวาร์ปหนีมึงกลัวผม กลัวเด้ เจิบ เห็นไหม เราไปหาเรื่องกับบอสตัวไหนแล้วก็ชนะนะครับ ในตอนนี้เราก็ครบแล้วแต่เรารู้สึกว่าก่อนนี้มันอันตรายพี่กล เดี๋ยวเรา พบกันใหม่ EP หน้าดีกว่าเราไปฟาร์มดีกว่า ไม่ได้ละอยู่งี้กูตายแน่ กูไม่รีผลหรอกไอ้เหี้ย ใครมันจะไม่โง่รีผลวะ โอเคสำหรับคลิปนี้นั่น ไอ้เหี้ย มึงเหรอ มึงเหรอ มึงเหรอฆ่ากูอะตอนต้นอะฆ่ากูตอนต้นเหรอมึงอะฮะ ฮะมึงเหรอ นี่ มึงเหรอฮะ มึงเหรอ ตายซะมึง หายไปไหนวะ โอเค ไปจริงๆแล้วครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับอากาศที่นี่มัน ร้ายแรงจริงๆไปละบาย